สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใช้งานเริ่มต้นใช้งานบอร์ด Arduino นะฮะเออไม่ใช่บอร์ด NodeMCU วี สอง ที่เราซื้อมานะครับ เราซื้อมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตัวสาย Micro ยู เอส บี นะครับ เพื่อที่จะต่อสายเข้ากับ NodeMCU ของเรานะ ให้เราทำการ เชื่อมต่อสายเข้าไปเลยนะครับ เบาๆนะฮะ ค่อยๆทำ หลังจากนั้นก็เสียบปลายสายอีกด้านหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี นะฮะ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะ เราจะต้องทำการ ติดตั้งโปรแกรมและก็ setting อะไรบางอย่างให้กับโปรแกรมก่อนนะครับ อย่าลืมว่าโปรแกรมที่เราบอร์ดที่เรามีเนี่ย นะฮะ เราจะต้องใช้โปรแกรม Arduino IDE ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาติดตั้งโปรแกรมกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลิงก์พวกนี้นะคะ การติดตั้งและก็ซอฟต์แวร์เนี่ยจะแปะไว้ข้างล่างคลิป แต่ถ้าใครที่ เข้ามาที่ Classroom แล้วเนี่ย ก็คลิกที่ Arduino Software ตรงนี้นะครับ Arduino Software นะฮะ เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมไปพร้อมๆกันเลย อย่าลืมว่าตอนที่เราดาวดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช้ได้ทันทีนะ เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมก่อน อ่ะมาดาวน์โหลดกันก่อนครับ ดาวน์โหลด อ่ะกดที่ซอฟต์แวร์นะ กดที่ซอฟต์แวร์เลยนะฮะ เมนูข้างบน ทีนี้หา คำว่าดาวน์โหลด option นะฮะ Windows Win เจ็ด อ่าลองคลิกดูนะครับ ทีนี้ ให้คลิกที่ just download นะ แล้วมันจะเด้งนะฮะ ดาวน์โหลดไฟล์ .exe อัตโนมัตินะครับ เราก็คอยให้มันเสร็จ อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลยก็คือ มี บอร์ดแล้วต้องมีโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งงานมันอ่าโอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเรา open เลยฮะ เปิดซอฟต์แวร์ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะที่เราดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวมันคลิก หนึ่งแล้วก็กด yes นะครับ ยอมรับไปนะ ยอมรับไปเลย ยอมรับไปเลย แล้วก็ next สังเกตนะฮะว่า มันจะบอกว่ามันจะไปติดตั้งอยู่ตรงไหนนะ ดูนะครับ มันจะไปติดตั้งที่ ไดรฟ์ C นะฮะ ที่ Program Files แล้วก็ Arduino นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม install แล้วก็รอนะครับ ความเร็วขึ้นอยู่กับเครื่อง ใครเครื่องเรานะ นี้เราจะ ทำแบบ ไม่ตัดต่อเลยนะฮะ แบบ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ตัดต่อเลยนะ ระหว่างที่รอนะครับ ก็มาดูกันหน่อย นะทำไมต้องใช้ วี สอง นะ ก็เพราะว่าเราจะใช้งานกับบอร์ดนี้นะครับ บอร์ดทดลองตัวนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับเสียบ วงจรนะครับ เพื่อต่อวงจรอย่างง่ายนะ แล้วพอ NodeMCU วี สอง เนี่ย นะมันจะพอดีนะครับ มันจะเหลือพื้นที่ด้านข้างให้เราเสียบสายต่างๆนะครับ เพื่อ ทดลองเซ็นเซอร์เรานะครับ ถ้าเป็น วี สาม เนี่ยมันจะเต็มพอดีเลยนะ พื้นที่ด้านข้างมันจะไม่เหลือให้เราเสียบสายต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเลือกได้นะฮะก็ให้ซื้อ วี สอง นะครับ นะก็ไม่แพงนะอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ กลับไปดูซิ ยังไม่เสร็จนะครับ คอยนะ คอย อ่า มันอาจจะให้ติดตั้ง driver software นะครับ เราก็ติดตั้ง install เลยนะฮะ กด install เลยนะฮะ ยู เอส บี อ่านี่คือเสร็จแล้วนะครับ Arduino Setup complete นะ อ่า complete complete แล้วก็ can close อ่ากด close เลย เสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาทดสอบดูว่า โปรแกรมของเราที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้มันมาหรือยังนะ เราก็ไปที่ Start Menu นะ แล้วก็หาโปรแกรม Arduino นะฮะ หรือใครหาไม่เจอก็ search เลยนะครับ พิมพ์ A R ลงไป แล้วก็เปิด Arduino ขึ้นมานะ อ่ามันอ่า Firewall อาจจะให้อนุญาตนะอะไรบางอย่างนะฮะ ก็ ก็ allow access เข้าไปนะฮะ อนุญาตอย่างเดียวนะฮะ เพื่อความสมบูรณ์นะฮะ เราจะใช้ของเขาเราก็ต้องอนุญาตนะฮะต่อไปนะฮะ เราก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวยหรูไหมฮะ ทีนี้โปรแกรม Arduino เนี่ยมันสามารถเขียนกับบอร์ดได้หลายรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ ไอโปรแกรม Arduino เนี่ยมันเขียนกับบอร์ดได้หลายรุ่นนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ นี่ครับ เลือกบอร์ดให้กับ โปรแกรมก่อน แล้วก็เลือกพอร์ตนะฮะ เลือกพอร์ต พอร์ตก็คือไอพอร์ต ยู เอส บี ที่เราเสียบเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เราก็ต้องเลือกพอร์ตก่อนนะครับ ทีนี้เลือกบอร์ดนะ ตอนที่เราติดตั้งนะครับบอร์ดเนี่ย มันจะยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีบอร์ด NodeMCU ของเราติดตั้งไปที่ซอฟต์แวร์ นะ เราจะต้องทำการ ติดตั้งบอร์ดก่อนนะครับ ซึ่งพวกเราก็ทำได้ง่ายๆนะฮะ โดยไปที่ ลิงก์นี้เลยฮะ การติดตั้ง Arduino IDE นะฮะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้นะ แต่เราลองเลื่อนมาที่ขั้นตอนนี้ครับ เลื่อนหาลิงก์นี้ครับ Copy ลิงก์นี้เลยครับ Control C ฮะ Control C แล้วทำตามเลยนะฮะ ไปที่ไฟล์ Preference นะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ครับ ตรง ยู อาร์ แอล เนี่ยฮะ นักเรียน วางลงไปครับ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนอะไร ขั้นตอนนี้แหละมันจะโหลดแพ็กเกจบอร์ดตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราจะ install บอร์ดลงไป นะครับ ที่ Arduino IDE นี้นะ เพราะว่า Arduino IDE ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย มันยังหาบอร์ดของเราไม่เจอเลย ไอตัว NodeMCU วี สอง ของเราเนี่ยนะ พอวางลงไปแล้วกดโอเคนะครับ พอกดโอเคเสร็จแล้วเรามาติดตั้งบอร์ดกัน ไปที่ ไปที่ Tool นะ ไปที่ Tool แล้วไปที่บอร์ด แล้วก็เลือกที่ Board Manager นะฮะ Board Manager อ่า แล้วรอสักครู่นะ รอสักครู่ รอสักครู่ให้มันอัปเดตสักครู่ อ่า เพราะทีนี้เราลองค้นหาคำว่า อี เอส พี นะฮะ อี เอส พี อ่า ค่อยๆพิมพ์นะฮะ เนี่ยถ้าของใครมีนะฮะ มันจะขึ้น อี เอส พี แปดสองหกหก ตัวนี้นะฮะ ให้เราทำการ เลือกเวอร์ชั่นล่าสุดของมันเลยฮะ และกด install ขั้นตอนนี้นะครับ จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ถ้าเน็ตใครไม่เร็วนะครับ นะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการ install board นะครับ ลงไปให้กับโปรแกรม Arduino ของเรา รอนะครับ รอนะ เอามาทบทวนกันระหว่างรอ เรามีบอร์ดแล้ว เราซื้อบอร์ดมาแล้ว เรามีสายแล้วเสียบสายเข้าไป เราก็ install โปรแกรม Arduino IDE แล้วนะครับ เมื่อ install โปรแกรม Arduino IDE เนี่ย แต่เรายังไม่สามารถใช้งานกับบอร์ดนี้ได้นะ เราก็ทำการอะไรครับเมื่อกี้เนี่ย ทำการ install board อ่า install board หรือ package นั่นแหละ install package ของบอร์ดเนี่ยลงไปใน Arduino IDE นะครับ อ่า น่าจะเสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วฮะนี่ฮะ ถ้าของใครเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ฮะ remove นะฮะ มันจะมีปุ่ม remove ทำการกด close นะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วครับ ทีนี้เรามาเช็คกันว่า โปรแกรมเนี่ยจะหาบอร์ดเจอหรือยัง ไปที่ Tool ครับ เลือกที่บอร์ดเหมือนเดิมครับ มีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะ อี เอส พี แปดสองหกหก บอร์ด เราก็เลือกครับ ทีนี้ที่สำคัญเลยเราเลื่อนหาตัวนี้ฮะ NodeMCU หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ ให้เราเลือกเลื่อนหา NodeMCU หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้ โอเค คลิก ลองคลิกที่ Tool อีกรอบนึง เห็นไหมฮะ ตรงบอร์ดตัวนี้จะเปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเมื่อเลือกบอร์ดแล้วนะฮะ เลือกพอร์ตด้วยครับ พอร์ต ถ้าใครมี ยู เอส บี หลายช่องนะครับ ยู เอส บี หลายช่องมันก็จะมีหลายคอมนะ ส่วนใหญ่นะครับ บอร์ดพวกนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อกับบอร์ดคอมสามนะฮะ เดี๋ยวเราลองเลือกบอร์ดคอมสามดูนะฮะ โอเค ทีนี้เราเลือกบอร์ดกับพอร์ตเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ลองสังเกตอีกรอบนึงนะฮะ ไปที่ Tool ครับ บอร์ด เห็นไหมฮะ เป็น NodeMCU นะ หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี สิบสอง E Module อ่า แล้วก็พอร์ตเป็นคอมสาม อ่ะ ลองดูครับทีนี้ ต่อไปนี้นะครับ ให้พวกเราเขียนโปรแกรมทดสอบบอร์ดนี้นะ เรา install เสร็จแล้วนะครับ เราจะทดสอบว่าเราจะสามารถสั่งงานบอร์ดนี้ได้หรือไม่ โดยใช้คำสั่งไฟกระพริบนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ไฟกระพริบนะฮะ ไฟที่บอร์ดตรงนี้นะ จะมี แอล อี ดี built in อยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งงานกัน วิธีการสั่งงานก็ไม่ยากครับ ไปที่ไฟล์ครับ example ครับ เป็นการเปิดโค้ดตัวอย่างขึ้นมานะ example ไปที่ basic อ่า แล้วเลือก blink ฮะ อ่า ใครตามไม่ทันดูนะฮะ ตามสเต็ปนี้ฮะ ไปที่ไฟล์ example basic แล้วก็ blink กดเลยครับ โปรแกรมจะเด้งหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอย่างนี้นะ ส่วนหน้าต่างที่เราไม่ใช้เราก็ปิดไปนะฮะ ไอ้โปรแกรมนี้หรือยังไม่ปิดก็ได้แล้วแต่เรา อ่า ขยายเต็มจอ โอเค อย่าเพิ่งไปยุ่งกับคำสั่งอะไรนะ เดี๋ยวเราทดสอบกันก่อนโปรแกรมนี้นะครับ วิธีการนะเลือกที่ Tool ครับ เช็คบอร์ดก่อน ใช่บอร์ดเราไหมเช็คพอร์ตอ่าโอเค เมื่อเช็คสองอย่างเสร็จ ลองกดอัปโหลดครับ เมื่อเรากดอัปโหลดสังเกตด้านล่างนะ โปรแกรมจะ compile นะฮะ จะ compile ก่อน ถ้า compile ผ่านแล้วมันก็จะอัปโหลดนะฮะ สังเกตนะ บอร์ดนี้นะฮะ บอร์ด NodeMCU ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะอัปโหลดนานเหมือนกันนะ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบอร์ด Arduino นะครับ โดยตรงเลยเนี่ย บอร์ดที่ชื่อว่า Arduino พวก Nano Arduino Uno นะครับ พวกนี้จะอัปโหลดและ compile เร็วมากนะ แต่ Node นี้ไอ้ NodeMCU เราเนี่ย ก็ค่อนข้างจะใช้เวลา พวกเราก็อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆทำ compile นาน อืม นานครับ นานเราก็รอครับ แค่นั้นเลยครับนะทำอะไรไม่ได้นะ รออย่างเดียวมีความเคลื่อนไหวแล้ว compile เสร็จนะ มันจะขึ้นอัปโหลด นี่ขยายหน่อย นี่ฮะ มองไม่เห็นอีกไม่เป็นไร เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มมีคำว่า done uploading นะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ทีนี้ดูผลลัพธ์ครับ ดูผลลัพธ์ไปหน่อย ดูผลลัพธ์บอร์ดฮะที่บอร์ดเราฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่มีไฟกระพริบนะ ติดดับ ติด ดับ ติด ดับเป็นเวลา หนึ่งพัน millisec นะครับ หรือก็คือ หนึ่ง วินั่นแหละ เสร็จเรียบร้อย การ test แบบนี้นั่นหมายความว่าโปรแกรมเราสามารถเขียนคำสั่งและก็อัปโหลดลงบนบอร์ดนี้ได้ อันนี้คือปกติครับนะ ทีนี้ในหัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเขียนโค้ดและก็คำสั่งต่างๆนะครับ โอเคครับ